สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลล์สิทธิ์นะครับจากบริษัทอุตสาหกรรมผลเลิศนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการโคลนกล่อง BMW นะครับ กล่องใบนี้จะเป็น MEVD นะครับ 17 17.2.9 นะครับทำยังไงไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ ECU Flasher นะครับ เลือก ECM นะครับ แล้วเลือกแบรนด์เป็น BMW นะครับ ECU แบรนด์คือเป็น Bosch นะครับ คือกล่อง Bosch นะครับ และเลือกเบอร์เป็น MEVD 17.2.9 นะครับ ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องดูไกด์นะครับ ว่าเครื่องเขาให้ต่อกับอะไรได้บ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะให้ต่อ MP001 นะครับ หรือต่อ P003 บวกนะครับ หรือว่าต่อ P003 ธรรมดานะครับ แต่วันนี้เราต่อเป็น MP001 นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาดู Pin out นะครับ และให้วางตามรูปนะครับ เราจะวางเป็นแบบตามรูปนะครับ เพื่อจะได้ต่อตามรูปได้เลยนะครับ อันนี้เราต่อเสร็จแล้วนะครับ แบ็กกลับไปนะครับ กด start ครับ แล้วเราจะเลือกเป็น MP001 ที่เราต่อนะครับ กดโอเคครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ อย่างแรกที่เราต้องเช็คก็คือไฟนะครับ ไฟ 12 โวลต์เข้าไหมนะครับ อย่างต่อไปนะครับ เน็ตนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ว่าใกล้หมดหรือยังนะครับ พอเราต่อเสร็จแล้วนะครับ กด connect กล่องได้เลยครับ เขาถามว่าเรา connect P003 หรือ 003 บวก หรือว่า MP001 นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ พอเราต่อ connect เสร็จแล้วนะครับ เขาจะมีให้อ่าน 3 แบบนะครับ 1 อ่าน EPROM นะครับ 2 อ่าน Flash นะครับ 3 อ่าน ISN นะครับ เราจะอ่าน EPROM ก่อนนะครับ พอเราอ่าน EPROM เสร็จแล้วนะครับ เราเซฟไฟล์ไว้นะครับ พอเราเซฟไฟล์เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาอ่านแฟลชต่อนะครับ นี่นะครับ รอจนถึงทับ 30 นะ 32 นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ สามารถโคลนกล่อง ECM อย่างเดียว แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็คือกล่องเกียร์ TCM นะครับ สามารถโคลนได้เหมือนกันนะครับ ทั้ง Land Rover Volvo นะครับโคลนได้หมดเลยนะครับ ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้นะครับ